เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่องเป็ดไง ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู
แล้วดูน้องยิ้มกุ้มกิ่มดิ <laughs> น้องยิ้มกุ้มกิ่มมากเลยแต่ละตัว <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม kena Bridge of Spirits ใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ไปกันต่อดีกว่าเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้นะครับ โอ้หน้ากากของเรานะครับผม นี่คือเส้นทางที่ไปต่อถูกไหม เป็นเส้นทางสีเหลืองนะครับผม อือไปกันเถอะ ไปไปหาชิ้นส่วนชิ้นที่สองกันนะครับ ทางนี้เหรอ ทางอันนั้นใช่ไหม น่าจะใช่นะผมว่า เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันจับเวลาด้วยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกต <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นเฉยเลย เฮ้ย ป่าที่ถูกลืมเลือน
No one knows the true age of these shrines.
ไม่มีใครรู้อายุที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้
The people who built them have long been forgotten, but their work still remains,
ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาถูก ลืมไปนานแล้ว แต่ผลงานของเขายัง อยู่
watching over the forest like ancient guardians.
เขาเฝ้า ดูผืนป่าเหมือนกับผู้พิทักษ์โบราณ
Taro's spirit has corrupted the shrines and sealed the entrance to the guardian tree.
วิญญาณของทาโร่ได้ ทำให้สถานที่แห่งนี้เปรอะเปื้อน และปิดทางเข้าไปยังต้นไม้ผู้
I can feel Taro's presence there.
พิทักษ์ข้าสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของทาโร่ที่นั่น
I've marked the shrine locations on your map.
ข้าทำตำแหน่งสถานที่บูชาต่างๆไว้บนแผนที่ของเจ้าแล้ว
Thank you, Rusu.
ขอบคุณนะลู ซู
I'll work to clean the shrines.
ข้าจะชำระล้างพวกมันเอง ขอบคุณนะครับลูซู ไหนดูสิ อ๋อ นี่เหรอ โอ้กี่อันวะเนี่ยสี่อันนะครับผม โอเคเลย งั้น อันไหนที่มันใกล้ๆอ่ะ เราดูในนี้ไม่ได้เนาะอ๋อนี่นี่ดูได้ดูได้ โอเค สี่อันนะครับ เหมือนตรงตรงนี้จะใกล้กว่า ตรงนี้จะใกล้กว่านะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะมีทางแวะ <laughs> อาจจะมีทางแวะให้เรา ไป ไปงั้นไปทางใกล้ๆก่อน ทางใกล้ๆฟ้าบ เฮ้ย มาได้เวลาไฟได้เวลากันไฟเกิดขึ้น มาเลย มาเลย มาเลยโอ้โห มี มีโอ้โอ้โอ้โหโอ้ยเมื่อกี้แมลงอะไร โอ้โหแมลงระเบิดแมลงระเบิดแมลงระเบิด โอ้โหเราต้องใช้ธนูยิงใช่ไหม ธนูยิงใช่ไหมเออเรียบร้อยโอ้โหโอ้ยใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิพี่ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อน หนึ่งสองเออ เออเอาเอาเม็ดเหลืองมาเม็ดเหลืองเออเออลบ โอเค เออนี่แหละยิงหัวแตกเออลบก่อนโอเคเออเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยเออหนึ่งสองสามลบลบโอ้โหเออตีหนักเออระเบิดโล่ระเบิดโล่ไปตีโอเคโอเคปาดลูกกระจอกก่อนปาดลูกกระจอกก่อนเออเออเรียบร้อยเรียบร้อยอือหือลบโอเค เออไอพวกนั้นมันก็ยิงมาอยู่นั่นแหละยิงมาอยู่นั่นแหละยิงมาอยู่นั่นแหละโอ้โห เอามันก่อนแล้วกันโอ้โห มาอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหมากันเยอะมากันเยอะมากเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ลบโอเคหนึ่งสองสามเอาตีตีนั่นอ้าวตีอะไรตีใครเนี่ยตีใครเนี่ยอ๋อ มาเลยมาเลยมาเลยเออใช้รถใช้รถใช้รถเป็นประโยชน์เออเออเออแล้วก็เออชาร์จตีหนักเออเรียบร้อยวู้ฮู้ เออ โอ้โหโอ้โหเพลงเพลงมันบิ้วเหลือเกินยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังมีภาคต่อยังมีภาคต่ออีก นี่เลยนี่เลยนี่เลย มา อืออือลบเอ้ยลบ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 โอ้โหมีตัวใหญ่อีกแล้วมีตัวใหญ่อีกแล้ว เออ เออไอตัวนี้ก่อนไอตัวนี้ก่อน เออโอ้โหโอ้ยตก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 อ่า ตกจ้าอ่าอ่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะสูใจเย็นนะเออเออ เออ เอ้ยหลบหลบโอเค นี่ตีหนักไปตีทีนึงโอเคเหลือเองกับข้าวแล้วเหลือเหลือเจ้ากับข้าวแล้วเหลือเจ้ากับข้าวแล้วโอ้โหเหลือโอ้โห โอ้โหนี่แหละนี่แหละอืออือหืออือหือ ใช้จังหวะนี้รายการ อันตีไปเลยโอ้โหไม่รู้เขาเรียกอะไรแหละแต่ว่าเราเรียกอันตีไว้ก่อนอันตีไว้ก่อนโอ้เออตีตีตีเรียบร้อยวู้ฮู้ เฮ้ยมันจัด <laughs> มันจริงๆเลยใช้ไปเลย นี่ เอ่อต้องใช้รถก่อน เออระเบิดสิวเลยจ้า โอ้ยตอนนี้น้ำกลายเป็นสีนี้ละโอเค นี่ นี่ ไหนคุย สิ
Melting snow from the mountain shrine into these streams.
หิมะที่ ละลายจากสถานบูชาแห่งขุนเขา
The waters here are sacred.
ไหลสู่ลำธารเหล่านี้ น้ำที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ อืมน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอน้ำที่นี่ เฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร โอ้ แล้ว มีทางแวะไหม <laughs> เราหาทางแวะอย่างเดียวเลยตอนนี้ มาไปตรงนี้ก่อน อืม เหมือนตรงนั้นจะเป็นเกวียนนะ แล้วเรากระโดดไปได้ไหมเออกระโดดลงไปก่อน อือขึ้นไปหาเกวียนก่อนเลย ฟ้าบ อืมจะได้ปลดล็อกเกวียน เรียบร้อยปลดล็อกเกวียนแล้วครับเปิดเลยจ้ะ อุ้ยได้หมวกลูกโอ๊กมาด้วยแหละ นี่ลงไปไหนกันนะ อุ้ยอุ้ย ฟ้าบ นี่คือ คืออะไร เหยียบแล้วมีอะไร ยิง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาแล้วมาให้เราเหยียบทำไมอ่ะ อ๋อ โอเคอะไร แต่ว่า เดี๋ยวขอแวะก่อน <laughs> แวะบ่อยเหลือเกิน ทางนี้ลงไปไหนกันนะ ลงไปน่าจะ น่าจะตุย น่าจะตุยทางนี้ ทางนี้เป็นทางที่เรามานะครับ โอเค ฟ้าบ อือ แล้วก็ โอ้ อ้าว เดี๋ยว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 ยิงใหม่ ยิงใหม่ เออ โอเค กำจัดศัตรูเจ็ดตัว ฮะ เอามา มาเลย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออนาย นายอย่าบินอย่างนั้นสิ เออ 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 โอ้ย เรา เราจะตุย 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 เอา เราจะตุย เอา เออ เดี๋ยวเพิ่งก่อน โอเค วู้ฮู้ <laughs> เกือบ เกือบตายแล้ว เกือบตาย <laughs> เอ้ย มันมีกับแบบว่าบินซิกแซกด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับผม ฟ้าบ อุ้ย ปลดล็อก teleport แล้วนะครับ นี่คือ นี่ ปลดแค่เดียวเองอะ แล้วมันมีเศษตรงนี้อยู่นะ เศษตรงนี้อยู่สองอันนะครับผม นี่นี่ผมเจออันหนึ่งละ เจออันหนึ่งละ เอามานี่เลย เอามานี่ก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค เอาวางนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร วางได้เหมือนกัน เออ แล้วก็เอาตรงนี้มา ตรงนี้มาไว้นี่ อ่า มาเลย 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 บึดจำบึดอะบึดจำบึดอะบึดจำบึดอะบึดจำบึด อี เรียบร้อย นี่ แจ๋วเลย อุ้ย ได้นี้มา ได้มาเอา เอาไว้ทำไรเอ่ย คุย ก่อน
These shrines were built on places of power.
สถาน ที่ แห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเป็นจุดรวมพลัง
Their stones are buried deep,
ก้อนหินเหล่านี้เนี่ยถูกฝังไว้
connected to the flow of energy beneath the ground.
ลึก เชื่อมโยงกับพลังที่ไหลอยู่ในพื้นดินนะครับผม อืม เชื่อมกับพลังที่ไหลอยู่ในใต้พื้นดินนะครับ พลังอะไรกันนะ ตรงนี้นะครับ ปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยวนะ มันยิง มันยิงไปไหน เอ่อ มัน มันเป็นไฟแล้วมันยิงไปไหน นี่เหรอ มันเป็นไฟแบบว่าตรุดตุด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  หนึ่ง สอง สาม เอ้า มีสี่อันเหรอ แสดงว่าต้องหาอีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ต้องหาอีกอันหนึ่ง เอ่อ อีกอันหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาอีกอันหนึ่งก่อน อือ อีกอันหนึ่งน่าจะซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้มันขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้เนาะ แต่เหมือนมันจะลงมาได้นะตรงนั้น เอากิน เฮ้ย โอ้โห มาเลย กล่องนี้เราชอบอยู่แล้ว อุ้ย ปราบศัตรู ปราบศัตรูในสี่สิบวิ เดี๋ยวนี้มีจับเวลาด้วยเหรอ มาเลย เออ กล่องมันจะเริ่มยากขึ้นสินะ โอ้โหย เออเออเออ โอ้โหย หลบ หนึ่ง สอง สาม หลบ หนึ่ง สอง สาม โอ้ เออ หลบ โอ้โห โอ้โหย มาเลย เออ เออ หลบ เออ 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 เย้ สิบวิ สิบวิ เออ เออ แปด เจ็ด หก ห้า เออ เรียบร้อย easy มาก เกือบไปแล้ว เกือบแย่แล้วเรา เย้ ได้หมวกมาแล้วนะครับ หมวกอบังเหรอ อยู่เหมือนหมวกอบังเลย โอ้โห เอ้ย หมวกทาโร่
Go get it.
ว้าว ได้หมวกทาโร่มาด้วยแหละเพื่อนๆ อี มานี่เลยน้องรอต มาแอบอะไรในนั้นล่ะ อือ
Come along now.
เรียบร้อย ผมยังหานั้นไม่เจอเลยอะ <laughs> ยังหาไม่เจอเลยอีกอันนึงอยู่ไหน มัวแต่ว่าไปอันนี้ ไปแวะข้างทางเอา เออ เออ มันแวะข้างทางแล้วมันเพลินดี มันเจอแบบว่าของ
Go.
ของอะไรให้เราเก็บเพียบเลยอะ เออ
Right over there.
นี่ดูสิ เห็นไหม มีของมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปถึงไหนสักที เออ เป็นไง แบบมันทำให้เราแบบรู้สึก อ่า อยากสำรวจมากขึ้นนะครับผม ด้วยฉากที่มันสวยๆด้วยแหละ อีกเส้นทางนึงอยู่ไหนนะ อีกอันนึงอะ โคมไฟอะ เหมือนโคมไฟอีกอันนึงไม่รู้อยู่ไหน นี่ตอนนี้เราปลดสองอันแล้วใช่ไหม เหลืออีกสองอันนะ ครับ
The guardian tree was burnt out by fire,
ต้นไม้ผู้พิทักษ์นะครับถูกแผดเผา
but it lives on.
แต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่
Its roots run deep,
รากของ มันอย่างลึก
connecting it with the ancient shrines.
และเชื่อมโยงกับสถานที่แห่งนี้
Clean the shrines, and the door will open.
ชำระล้างสถานที่บูชา แล้วประตูจะเปิดออก โอเค ก็ชำระล้างไปสองอันแล้วแหละ เนาะ เราระเบิดหัวสิวไปสองอันแล้วขาดอีกสองอัน เอ่อ อันที่สามนั้นก็คือ ก็คืออันนั้นแหละ ไอ้ที่เราต้องไปยิงไอ้สี่ห้าอันนั่นแหละ แต่ว่าเรายังหาอันที่สี่ไม่เจอเลย แล้ว แล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เราหลงแล้วเนี่ยตอนนี้ มันแบบว่าแผนที่มันกว้างใหญ่จนเกินไปจนเราหลงอะ หลงทางซะแล้ว เอ้ย เจอนกฮูกอีกแล้วอะ แล้วนกฮูกนี้ไปไหนกันนะ พวกนี้ เอาไปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก่อน เออ มา มานี่เลย นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ ได้แล้วนะครับ หนึ่งอัน เอ้า นี่ไง อันที่สองอยู่นี่เอง นี่ เรียบร้อย อันที่สองนะครับ สวัสดีครับ เห็นอันที่สามไหมเอ่ย อันที่สามไปอยู่ตรงไหนกันนะ เฮ้ย ถือว่าอยู่ในนี้ อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่เหมือนจะเป็นทางแบบว่าที่ไปได้ด้วยนะ งั้นมันก็ต้อง เอ่อ ต้องอยู่ตรงนี้ ต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ยิงอันนี้ อ่า แต่ผมว่าอันที่สามไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วเลย ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางอื่น เส้นทางไปไหนกันนะ เฮ้ย โอ้ รู้แล้วเส้นทางไปไหน เส้นทางไปฟื้นฟู เอช พี นี่เอง อื้อหือ ทำสมาธิเออจ้ะ โอ้ หลอดเลือดเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ มันจะเพิ่มแบบว่าสุดขอบจอหรือเปล่านะ อัน <laughs> นี้เราก็อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยน้อง น้อง น้อง เฮ้ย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 ไม่อาจลอดพ้นสายตาเราไปได้หรอก ไอ้เจ้าน้อง นี่อะไร เย้ เฮ้ย ใกล้จะครบแล้วนี่หว่า หาไปหามาก็เออ มันก็แบบ น้องก็มีแบบเรื่อยๆเหมือนกันนะ มีแบบให้เราสำรวจเรื่อยๆเลย เอานี่ไงผมเจอที่สามแล้ว โอ้โห มาแอบตรงนี้นี่เอง มาเลย มาเลย ตุ๊บ โอ้โห ได้หมวกใหม่มาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เป็นหมวกกวางนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลย อ๋อ นี่ไง อันที่สี่อยู่ตรงนี้เองเพื่อนๆ มามามา มาลุยกัน ลุยกัน เอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อย อุ๊ย อุ๊ย หมามีมอนเหรอ มีมอนเหรอ มาเลย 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 เจ้ามอน มาเลย อ้าว มีแค่นี้เหรอ อ้าว เอาไม่ถูกเหรอ เดี๋ยวนะ มันต้องกดอะไรก่อนอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับเทียนหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ เนี่ย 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 เพื่อนๆ ดูดิ เทียนหนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะใช่ อ่า นี่คือหนึ่งถูกไหม แล้วก็ นี่คือสอง นี่คือสามนะครับ แล้วก็ นี่คือสี่ ถูกไหม เอาถูกจริงด้วย โอเค โอ้โห ดีนะที่สังเกตเทียน เรียบร้อย โอ้โห มันก็แอบเป็น puzzle เล็กๆ อยู่เหมือนกันนะ เย้ ปลดล็อกอันที่สามแล้ว
The children and Taro often fished in these streams.
เด็กๆ กับทาโร่ มักตกปลาในลำธารเหล่านี้
In the stillness of the forest,
ด้วยความที่เงียบของป่าเนี่ย
I can almost hear their voices.
ทำให้ข้าได้ยินเสียงของพวกเขา
Taro and his siblings felt safe in these woods.
ทาโร่กับพี่น้องของเขารู้สึก ว่าในป่านี้ปลอดภัย
You taught them well, Rusu.
คุณสอนเขามาดีนะลูซู อืม ตรงนี้เป็นที่ที่ทาโร่ตกปลาเหรอ โอ้แต่เราไม่เห็นปลาสักตัวเลยตรงนี้ เห็นแต่มอนอันนี้ไปไหนกันนะเฮ้ยทางนี้ไป
There are several worn fishing baskets here.
มีเครื่องมือตกปลาชำรุดอยู่ที่ นี่
A simple design, but effective.
มันเรียบง่ายดีนะแต่ก็มีประสิทธิภาพ ไหนดูซิอ๋อนี่เหรอที่ทาโร่ไว้ตกปลาอ๋อใช้อันนี้ตกปลาเหรออืมแล้วที่แบบว่าแหย่ปลาลงไปใช่ไหมแล้วก็ให้ปลามาติดในตะกร้อเนี้ยเขาเรียกตะกร้อปะ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ฟรีเป็นแค่ความทรงจำเล็กๆเนาะเหมือนบนนั้นจะขึ้นได้นะเพื่อนๆใช่ไหมเหมือนจะขึ้นได้มามามาเราขึ้นไปก่อนเลยอยากรู้ว่าข้างบนนั้นมีอะไรอือแล้วพอนี่นี่ปีนได้โอเคแล้วก็อ่าตรงนั้นตรงนั้นยิงได้นะครับยิงไปก่อนยิงให้ตกไปก่อนอือแล้วเราต้องไปทางไหนต่ออ่ะอย่าบอกนะว่าขึ้นสุดแค่นี้ไม่นะอ๋อนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้โอเคแล้วก็ปีนตรงนี้อืออยากรู้เหมือนกันว่าขึ้นไปไหนกันนะอาจจะมีแบบว่าของลับซ่อนอยู่ก็ได้อือหรืออาจจะมีน้องอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืออือนี่คืออะไรอุ้ยข้ามไปตรงนู้นได้ด้วยอ่ะถ้าข้ามไปข้ามกลับได้ปะเอาข้ามกลับได้โอเคงั้นข้ามไปก่อนแล้วกันอยากรู้อยากรู้ว่ามันคืออะไรอือ <laughs> ด้วยความอยากรู้เนอะ <laughs> อยากรู้ว่าคืออ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วคืออะไรมานี่เลยอุ้ยก้มเลยเหรอโอเคพบเจอจดหมายนะครับผมอือนี่คือผลไม้ที่เรายิงถั่วต้ม
Right there.
นี่กินเลยกินเลยกินเลย
There.
อือเรากดกินทีหนึ่งสามอันเลยไม่ได้เหรอ
Over there.
เวลาน้องกินแล้วมันดูน่ากลัวเหลือเกินตรงนี้มันต้องใช้อ๋อต้องใช้ลิฟต์ขึ้นไปโอเคตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะยิงเลยขึ้นไปบนนั้นอ๋อบนนั้นคือที่ที่บีบสิวอีกที่หนึ่งโอเคจัดไปจัดไปจัดไปเลยจัดไปเลยอือปีนฟับก็กระโดดขึ้นไปโอเค อือ อือ เรียบร้อย นี่ไง พื้นที่ที่บีบสิวอีกที่หนึ่ง โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นลิง ใจเย็น อืออ้าว ลุยเลยเหรอ อ๋ออ๋ออะไรอ่ะโอ้ยระเบิด อันตราย อันตรายเจ้าลิงนี้เออ เออ เออยิงนี่ก่อน เออยิงก่อน เอออุ้ยมามาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยเออ แอบเล็งแอบเล็งยากอยู่เหมือนกัน เออ เออชาร์จธนูก่อน หลบโอ้ยม่วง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  เออ โอ้โหเราต้องเออ เออ เราต้องเล็งดีๆ โอเคแล้วเจ้าลิงนั้นไปไหน เออมาแล้วโยนมาแล้วโยนมาแล้วโอ้โอ้โห โอ้ยแล้ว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 เจ้าตัวไปไหนอะเจ้าตัวเอาอยู่นี่โอ้โห มาทำอะไรบนนี้ มาทำอะไรบนนี้ล่ะพี่ <laughs> ไอเราก็หาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เออไปแอบอยู่ตรงนั้นนี่เอง อี เราสามารถบินได้สองที่นะครับผม บินไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เออตรงนี้บินไปไหนเอ่ย อ๋อบินมาเก็บยาอย่างเดียวเหรอ เก็บยาอย่างเดียวโอเค เอ้ยเราใช้รถตรงนี้ได้นะครับแล้วเราบีบสิวได้ตรงนี้เลยโอเค แจ๋วเลย เรียบร้อยเหมือนบนนั้นจะขึ้นไปได้อีกนะนั่นน่ะบนนั้นน่ะ แล้วตรงนี้เป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ไปไหนเอ่ย น่าจะเป็นลิฟต์ทางลงไปตรงนู้นไปตรงพื้นเลยอ่ะ
Some believe the shrines represent guardians of the forest.
บางคนเชื่อว่าสถาน บูชาแห่งนี้เป็นตัวแทนของผู้พิทักษ์ผืนป่า
From up here,
จากวันนี้
it's easy to imagine them watching over the land.
มันง่ายที่จะจินตนาการว่าพวกมันเฝ้าปกป้องแผ่นดินนี้อยู่ อืม อือ เดี๋ยวดูสิข้างบนข้างบนมีอะไรมีอะไรให้เราเชยชม อือ เฮ้ยมีน้องล็อตแหละมีน้องล็อตแหละอือหือมากลมกลืนอะไร อือ เรียบร้อย เฮ้ย
Ya, halo tahun baru.
อย่าฮู้ฮูเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นเป็นหยดน้ำอ่ะหยดน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะ นั่นน่ะเพื่อนๆ เป็นหยดน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
Over there.
โอ้ยนี่ไง ใช้ล็อต อ๋อโอเคนี่เจอแล้วมันอยู่บนหลังคานี่เองโอเคเลยมานี่เลยเออแล้วก็เอามานี่ มานี่ หมุนก่อนรอบนึงไม่ได้เหรอ เออ อ่าเราต้องยิงตรงนี้ก่อนเราก็กด X มานี่ ใช่ไหมแล้วก็รอลิฟต์ลงอ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็มานี่เลย ลงมาเลยโอเค เรียบร้อยสาธุเก้าเก้าครับ <laughs> ไหนดูซิตรงนี้คือ อะไร
This leads to the Lantern Cave.
ทางนี้นะครับไป ทางถ้ำนะครับผมเครื่องรางอยู่ที่นั่น
The relic must be there. But we'll need something powerful to break through.
แต่เราต้อง มีสิ่งที่ทรงพลังกว่านี้เพื่อที่จะฝ่ามันไป อืมก็คือเราต้องหาหน้ากากที่มันทรงพลังกว่านี้ก่อนแน่เลย นี่ใช้ล็อตคืออะไร มันเพิ่มเลือดเหรออ๋อ คลี ฟื้นป่าฟื้นป่า เออเก็บของก่อนเลยไปไปกันต่อดีกว่าเพื่อนๆนี่ครบสี่อันแล้วนะครับผม ทำการเปิดเลยอุ้ยเปิดมาก็เจอบอสเลยเหรอเดี๋ยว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 ยิงก่อนยิงเปิดก่อนยิงเปิดก่อน ยิงเปิดก่อนลบโอ้โหอุ้ยดาบคู่ดาบคู่เหรอดาบคู่เหรอนี่นี่เจอนี้สักหน่อยเจอแป๊ะสักหน่อย เอาแล้วเอาแล้ววิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเพื่อนเออลบโอเค อืม นี่เจอสายธนูของเราสายธนูลบ ลบอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันยิงก่อนชาร์จ ชาร์จยิงลบโอเคโอ้โห อือหือนี่เลยเอาเรามั่งเรามั่งเออ เราเอาบ้างโอ้โหดูดูเพื่อนดูโอ้โห ลบ เออ นี่อย่าอย่าเข้าใกล้มันอย่าเข้าใกล้มัน เออ ลบโอเค <laughs> เออนี่ไม่ยากไม่ยากเป็นไงเป็นไงวิ่งยิงอย่างเดียวเฮ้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 เรียบร้อย easy เดี๋ยวดูซิข้างในมีอะไร มีบีบสิวนะครับผม ได้ชิ้นที่สองมาแล้ว
We leave offerings at the guardian tree,
เรา มอบของบูชาให้กับต้นไม้ผู้
asking it to protect the ones we love.
พิทักษ์ เพื่อให้ปกป้องคนที่เรารัก
Taro left this for the children.
ทาโร่ถวาย สิ่งนี้ไว้เพื่อเด็กๆเขาคงกลัวมากเมื่อสูญเสียพวกเขา
He must have been so scared when he lost them. Many of the offerings here were placed by the first village leaders.
ของบูชาจำนวนมากที่นี่ เป็นของผู้นำหมู่บ้านคนแรก
Skilled hunters who use spirit energy to create powerful weapons.
นักล่าผู้ เก่งกาจ ที่ใช้พลังวิญญาณสร้างอาวุธอันทรงพลัง
Sure, the guardian tree won't mind if we use them to help Taro.
ข้าเชื่อ ว่าต้นไม้ผู้พิทักษ์คง ไม่ว่าอะไรหรอก หากเราใช้มันเพื่อช่วยเหลือทาโร่ อืมอาหารบวงสรวง เฉียดไปเฉียดไปอุ้ยได้น้องมาเพิ่มกี่ตัวเนี่ย ว้าว เฮ้ยเกือบครบแล้วเจ้าเลยเจ้าเลย หืม อุ้ยอุ้ยบอสเหรอบอสจอมเวทมาเลยมาเลยจอมเวท โอ้โห เสกลูกน้องมาเหรอเสกลูกน้องมาเหรอพี่ หลบโอเค ตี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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยเจ็บเจ็บเอาเรื่องอยู่เจ็บเอาเรื่องอยู่ เออ เออมาเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อไอ้ลูกกลมๆมัน เออ เออลบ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 โอ้โห skill skill เขาแบบว่า skill เขาอย่างปวดเลยอย่างปวดเลยตอนนี้เออมาเลยไอ้ไอ้โอ้โหโอ้ยหลังแอนหลังแอนหลังแอน โอ้ยมีหิวด้วยเหรอเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหมีหิวก็ไม่บอกมีหิวก็ไม่บอกโอ้ เออ โอ้ยวิ่งก่อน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 เราไม่มีหิวดิเราไม่มีหิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงหัวหน้างานเสียงหัวหน้างานแล้วกันเสียงหัวหน้างานเออ เออมาเลยเออได้เวลาได้เวลายิง โอ้ย ลูกกลมๆนี่ยิงได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเออ เออเออเอ้ยหลบหลบ เออ โอ้ยนี่ก็นี่ก็ยิงจังเลยนี่ก็ยิงจังเลยเออ ไม่ต้องเสกมาเสกมาทำไมเออเออ เออโอ้โหใช้อีกแล้ว หลบก่อน อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วเวลาเวลาเขาจะเขาจะฮิวเวลาเขาจะฮิวเราต้อง เราต้องอันนี้เราต้องเออเราต้องใช้ skill เราต้องใช้ใช้ skill กระโดดเออ เออ เออ โอ้โหเสกมาอีกแล้วเสกมาอีกแล้วอือหือ เออ นี่นะนี่นะเออเออ เออ แปะก่อนแปะโป้ก่อนแปะโป้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาโอเคโอเคโอเคเอ้ยฮิวอีกแล้วโอ้โห หิวบ่อยเหลือเกินพี่หิวบ่อยเหลือเกิน เออ เอ้ยใจเย็นใจเย็น เออ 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 เออเออแปะเออแปะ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 ตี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 เออ เอออ้อ เราไม่ทันแล้วคือจอมเวทอย่างโกงเลยโกงไปไหนพี่พี่จะโอ้โหฮิวสักสิบล้านเลยไหมสิบล้านรอบเลย ลบ เอ้ยเป้าเป้าเป้าเอ้า เอ้ยเออ เออ เอ เออ เออ ลบโอเคตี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  ตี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 เออ เออ เออ เออตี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 เออโหยนิดเดียวเออเออ เออเรียบร้อยโอเค ว้าว เออดันโผล่มาข้างเราเฉยเลย <laughs> เออเรียบร้อยเลย โอ้ยเอาซะตึงเหมือนกันนะ <laughs> จอมเวทมันโกงกับอันนี้เพิ่มเลือดอะ เคร
I don't know what
ข้าไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งเลวร้ายเนี่ยแบบไหนที่รอเจ้าอยู่ในถ้ำ
Taro's
แต่ข้าแน่ใจว่าวิญญาณของทาโร่จะต้องดิ้นรนจนเฮือกสุดท้ายแน่เลย ว้าว อุ้ย นี่มันเป็นจุดหมายที่เราจะต้องไปต่อถูกไหมโอ้โหแต่ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับผมเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องเป็ดไงให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับผมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู